ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาครับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย สัตว์นั้นเคยเป็นเพชฌฆาต ผู้ฆ่าโจร ชื่อธามริกะ อยู่ในพระนครราชคฤห์นี้เอง สิบเจ็ด ภิกษุเปรต ได้เห็นภิกษุเปรตลอยไปในเวหา สังฆาติ บาทประคตเอว และร่างกายของมันถูกไฟติดลุกโชน เปรตนั้นร้องครวญคราง ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาครับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเปรตนั้นเคยเป็นภิกษุผู้ชั่วช้าในศาสนาของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า สิบแปด ภิกษุณีเปรตได้เห็นภิกษุณีเปรตลอยไปในเวหา สังฆาติ บาทประคตเอว และร่างกายของมันถูกไฟติดลุกโชน เปรตนั้นร้องครวญคราง ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาครับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุณีเปรตนั้นเคยเป็นภิกษุณีผู้ชั่วช้าในศาสนาของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า